สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog ครับ ช่วงนี้อากาศอุ่นขึ้นแล้ว แล้วก็พายุพัดกระหน่ำทำให้หมอกควันไฟ PM 2.5 เนี่ยเบาบางแล้วก็จางลง เปิดดูค่าในมือถือเมื่อเช้านี้ก็อยู่ที่เลข 2 หลักก็คือประมาณ 70-80 ก็คือเป็นค่ามาตรฐานทั่วไป หลังจากที่ 1 เดือนที่ผ่านมานะฮะที่บ้านผมเนี่ยปกคลุมไปด้วยควันไฟแล้วก็ PM 2.5 หนักหนามากๆเลย พอเมื่อคืนนี้พายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำเลยนะฮะทั้งลูกเห็บทั้งลมแบบโหมกระหน่ำมาทำให้ควันไฟต่างๆเนี่ยถูกพัดแล้วก็กระจัดกระจายไป ท้องฟ้าก็เปิดโปร่งโล่งสบาย ได้เวลาที่เราจะมาทำสวนกันนะครับ ปกติจะปิดแมสตลอดเลย เพราะว่ากลัวควันไฟนะฮะ แต่วันนี้คือควันไฟหายละ ก็เหมาะสำหรับที่จะมาทำสวน ครับหลังจากที่อากาศเริ่มร้อนขึ้นแล้วก็อุ่นขึ้นทำให้ต้นบอนสีที่พักตัวในช่วงหน้าหนาว ตอนนี้ก็พากันโชว์ใบใหม่ที่สวยงามมากๆเลยนะฮะ เต็มสวนไปหมดเลย จากเมื่อก่อนที่เศร้าๆแล้งๆ แล้วก็มีแต่สีหม่นแล้วก็สีเขียว โซนี่หนูขยับมานี่หน่อยลูก หนูบังกล้องพ่อนั่นแหละโซนี่ขยับมานี่ก่อนเลย นั่งนี่นั่งนี่ลง จากเมื่อก่อนที่หน้าหนาวเนี่ยบอนสีเราพักตัวแล้วก็มีแต่ดินแห้งๆอยู่ในกระถาง แต่พอฝนตกลงมาแล้วก็อากาศอุ่นขึ้น ตอนนี้ก็เริ่มโชว์ใบสวยงามมีหลากหลายสีนะฮะ สีชมพู สีแดง สีเขียวต่างๆ มากมายเลยนะฮะ ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของบอนสี ผมก็เริ่มเอาต้นเล็กๆเนี่ยมาวางไว้ข้างนอกแล้วแบบนี้ เพื่อให้เขาปรับตัวสักอาทิตย์2อาทิตย์ แล้วต้นไหนที่แข็งแรงเนี่ยผมก็จะย้ายจากกระถางเล็กๆแบบนี้ นะฮะ มาเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เอาไว้ตั้งแม่พันธุ์ แม้กระแสจะลดลงนะฮะตอนนี้แต่ผมก็ยังปลูกเลี้ยงบอนสีเหมือนเดิม ไม่ได้หายไปไหนนะฮะ ราคาจะลดลงขนาดไหนก็ตาม ตอนนี้เหลือ3ต้นร้อยละนะ ต้นจะ20 30 3ต้นร้อยแล้วนะฮะ จากเมื่อก่อนที่แพงๆ แล้วก็คนก็เริ่มออกจากวงการบอนสีไปเรื่อยๆ ก็จะเหลือเฉพาะ คนที่รักจริงๆเหลือเท่านั้นเลยนะฮะ เหลือเฉพาะคนที่รักจริงๆเลย มาเดี๋ยวเรามา ย้ายกระถางบอนสีนะฮะ จากกระถางแบบนี้ เล็กๆ 4 นิ้ว แล้วก็ย้ายเป็นกระถาง 6 นิ้วแบบนี้เลยให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นเลยจะได้เต็มสวนไปหมดเป็นสีชมพู สีชมพูจะได้สดใสนะฮะ เสียงความรักนะฮะ ตอนเย็นครับช่วงที่เรามาทำสวนกันก็จะเป็นตอนเย็น แดดก็จะแรงหน่อย สังเกตว่าแดดแรงมากนะฮะ พายุกระหน่ำโหมกระหน่ำเมื่อคืนนี้โอ้โหดมากเลย ไฟดับด้วย รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับแช่น้ำ แล้วก็ดินปลูกเราจะใช้แค่ใบก้ามปูกับดิน นะใช้เด็ดดินถุงๆนะฮะผสมกับใบก้ามปู ใส่ลงไปในกระถางครับ ผสมดินเนี่ยมันจะเป็นการลด ใบก้ามปูเรานะฮะจะได้ใช้น้อยลง แล้วก็อย่าลืมใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปด้วยนะฮะ นิดนึง แล้วก็นำต้นบอนสีเราแบบนี้ กระถาง4 นิ้วใส่ในกระถางครับ ผมก็จะตั้งไว้ตามหมู่นี้ครับตามหมู่นี้ให้มันสวยๆเลย แล้วมันก็จะค่อยๆชูใบ ใหญ่ขึ้นแล้วก็สวยขึ้น ยังปลูกเหมือนเดิมนะครับยังปลูกแล้วก็ยังรักเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้โพสต์ขายหน้าเพจแล้ว นะฮะก็ยังปลูกเป็นงานอดิเรกแล้วก็สะสมบอนสีอยู่แต่ก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มละ เพราะว่าต้นใหม่ๆก็ยังราคาที่อันนี้อยู่ อันนี้สีชมพู สวยงามมากเลย แล้วเราก็ตั้งไว้ตรงนี้นะฮะ อยู่กับโซนี่กับบีบีครับไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> ตั้งแต่ฝุ่นควันเมื่อเดือนที่แล้วก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเลย เพราะว่ากลัวฝุ่นควันนะฮะพอตอนนี้อากาศดีก็จะเริ่มมาทำสวนละ ต้นนี้ก็จะเป็นขุมทองนะฮะขุมทอง ใบกลมเริ่มกัดสีละอันนี้จะเป็นอสงไขยครับอสงไขยก็เริ่มด่างแล้วก็สีชมพูมาแล้วนะฮะอันนี้เลี้ยงนอกตู้หมดเลยนะครับผมเอาออกมาจากตู้แล้วก็เลี้ยงนอกตู้หมดเลย หลายต้นเลยอันนี้ก็จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะครับ ก็ทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงไม่แน่ไม่นอนนะฮะอันนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ย สีเจริญกรุงอันนี้สีเจริญกรุงนะครับ มาเดี๋ยวเราเอาขุมทองปลูกใส่กระถางนะฮะ ก็ถ้าเราสังเกตเนี่ยจะเห็นว่า ดินก็จะเป็นใบก้ามปูเห็นไหมเป็นใบก้ามปูผสมกับดินถุงๆรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะฮะใส่ดินลงไป แล้วก็โรยด้วยปุ๋ยละลายช้าหน่อยนึงนะฮะ จากนั้นก็นำ ต้นบอนสี ของเรานะฮะอันนี้ก็จะเป็นขุมทองวางลงไปแบบนี้ แล้วก็ปิด แค่นี้เองนะฮะเรียบร้อยแล้ว ก็จะใบก้ามปูกับดิน แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ด้านนอกครับ เนี่ยโอ้โหนี่สวยมากเลยน่ารักมากนะฮะอันนี้ก็เคยเป็นตัวท็อปมาก่อนเดี๋ยวนี้ก็ หมดละนะฮะตัวทรงตัวท็อปเรา กลายเป็น เป็นต้นไม้ทั่วไปในราคาที่เราเอื้อมถึงละ หลังจากที่เราปลูกต้นบอนสีเรียบร้อยเราก็นำมาวางด้านนอกนี่เลยนะฮะก็จะเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นให้เขาปรับตัวแล้วรอฝนมาเพราะว่าช่วงนี้พายุฤดูร้อนก็จะเข้าอยู่แต่เรายังรดน้ำปกติคือใช้สายยางฉีดทั่วไปเลยนะฉีดรดแบบปกติเพราะว่าเขาทนละเขาอดทนแข็งแรงแล้วในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับวันนี้VchaiBlogพร้อมด้วยบีบี้นะฮะมานั่งเฝ้าเลยแล้วก็โซนี่วิ่งไปวิ่งมาอยู่ในสวนลาทุกท่านแล้วอยู่บ้านปลูกต้นไม้มีความสุขปลูกบอนสีปลูกไม้ด่างปลูกไม้อะไรต่างๆที่เราชอบนะครับช่วยจรรโลงจิตใจเราสวัสดีครับ